เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ หายหายหน้าไปนานเลยนะครับสำหรับผมเองนะครับผม อ่าวันนี้นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MFD Gaming นะครับผมแล้ววันนี้เราก็กลับมากับเกม Roblox นะครับใน map map ชื่ออะไรครับ
มอมอมอ
มมม The Mall Experience นะครับผม โอเค ซึ่งตรงนี้นะครับ เดี๋ยวคุณลิโตน่าเขาจะเป็นคน นำพาเราไปเที่ยวมา คุณอยากไปไหนบอกผมดิ เดี๋ยวผมพาไปเอง
นำนำบ้าอะไรแหละ
ไม่ใช่
ไปเที่ยวห้างไงมออ่ะ
อ่ะไปดีมา
มอเอเพลเนี่ยประสบการณ์เอ้ยไม่เอามานี่เดี๋ยวมานั่งโอ้โถจะไปว้าไปแมปอื่นทำไม
<laughs>
มาจะเล่นกี่คน
เอ้ยสองดิ รออะไรอ่ะเออนั่งแล้ว เร็ว
สองก็ได้วะ
หรือจะไปสี่
ไม่คิดจะชวนคนอื่นมาบ้างเลยเหรอใจจืดใจดำจริงๆเลยคนก็อยากจะเล่นกับเรา
อืมไม่ไม่ไม่เราการไปห้างเราไปเดทกันเท่านั้น นี่เห็นไหมแค่แค่ดูก็รู้แล้วจับมือกันไปเนี่ย
แหวะ <chuckles> เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นวะ
เฮ้ย
คืนที่หนึ่ง
คำที่หนึ่งมาโอ้ my god
โอ้ my god
เฮ้ยหนูหนู
แล้วแล้วไงวะ เฮ้ย
ออกมา
มีไฟฉายด้วย เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มีเครื่องหมายอะไรบางอย่าง เราต้องรับสายมัน
รับรับสายดิรับสาย
รับแล้ว
แล้วมีอะไรเกิดขึ้น
อะไรเนี่ย Welcome to your first เชี่ยมึงจะเอาภาษาอะไรกันยินดีต้อนรับสู่คืนแรกของคุณในฐานะความปลอดภัยเหรอ อ๋อ ยาม เอ้ยกวาดไม่ทัน <laughs> เอ้ยอะไรวะ ก่อนอื่นคุณต้อง
เอาง่ายๆคือบอสอะมันมันจ้างเราให้มาดูแลห้างไงตอนกลางคืน
โอเค ช่างแม่งไม่อ่านแล้วไปดีกว่า ไหน
เออ
มีหนู โอ้ย อย่าชนกัน
โหจับย่างดิ
จับยังไงก่อน เฮ้ย มันปิดนี่ได้ด้วยวะ
นี่ไงเอาใช้ไฟฉายตีมาดิเฮ้ยเสียงอะไรวะ
อ๋อ มันปิดนี้ได้ด้วยว่ะ โอเค โอเค
ปิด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 ประตูดิมีมีมีร้านอื่น
เอ้ย อะไรวะ บั๊กเหรอ
เฮ้ยไฟดูดโอเคไปปิดปิดประตูห้างก่อนดิ
อ๋อ วัตถุประสงค์ของเรานะครับ คือการปิดประตูก่อนนะฮะ ปิดประตูห้าง ปิดประตูร้านค้า
ปิดไงวะ
กดอีกครั้ง กดอีกครั้ง
ปิดไงวะ
ใช่ป่าวะ
อีครับไม่ใช่อ๋อเหมือนกับก็ว่าไอ้ประตูนี้มันปิดไม่ได้แล้วเนี่ยประตูห้างเนี่ยปิดไม่ได้
ไอเราต้องทำการปิดประตูร้านค้าหรือเปล่า
ปิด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 เออเดี๋ยวหนูเข้า
เออแบบ
ปิดปิด
ของของดีๆ เดี๋ยวพังหมด ของซื้อของขาย เฮ้ย ห้องน้ำว่ะ อุ้ย
เฮ้ยอะไร
อืม บั๊ก
เจออะไร เฮ้ยส้วม
ไม่มีอะไรทั้งนั้นอะ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ก็เจอแต่ส้วมไง ฮึบ
เฮ้ย ไอ้หนูนี่น่ารำคาญจริงเลยปิด
เดินเข้าไปไม่ได้ว่ะอะไรวะ
ๆๆ ๆ ปิดๆ
เอาละครับ
ๆ ๆ ๆ ๆ
ผมจะเริ่มทำการปิด
เฮ้ย อันนี้คืออะไรอะ Jump scare everyone
ฮะ
อ๋อ ซื้อว่ะ โถ ไม่มี Robux ว่ะ ปิด ๆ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 
โอเค
ปิดหมดยัง?
ปิดผมผมปิดหมดแล้วครับบอสแล้วผมต้องทำอะไรต่อครับบอสโอ้โห
เออ
แม่งนิ่งเลยว่ะ
อ๋อ ไม่มีอะไรเลยเหรอวะ? ไม่มีอะไรเลยเหรอ ไม่มีขโมยมาให้ตื่นเต้นหน่อยเลยเหรอ?
เฮ้ยเราอาจจะยังปิดไม่หมดหรือเปล่า
ไป ไปปิดให้หมดสิ ปิดร้าน เออ หรือว่าเราต้องจัดการกับหนู
ฮะจัดการกับหนูจัดการยังไงก่อน หืม
การกับหนู
จัดการไงก่อน
เออแต่ว่าเนี่ยเห็นไหมมันไอ้นี่ไง
กระทืบหนูเหรอ
แม้เจ้านายก็บอกว่าเนี่ย ใช่ไหม Close the store เออ
ก็โคลสไปแล้วไง
มันยังมีอีกหรือเปล่า?
อืมเป็นไปได้นะเป็นไปได้ อ๋อ
อะไรอะ
มันอาจจะมีสวิตช์อะไรบางอย่างที่เรายังไม่ได้โค้ด
เออ
ไหนดูสิ
สวิตช์ตรงไหน?
ไม่รู้เหมือนกันกำลังหาอยู่
เออ เฮ้ย Oh my god
ก็ ก็โค้ดหมดแล้วนะครับบอส
เออ
อ๋อนี่ไงโอ้โหโค้ดหมดอะไรแล้ววะยังไม่โค้ดนี่โธ่
บอส <laughs> เออ อุ๊ย ไม่ดูให้มันดี ๆ เลย ปะโถ เออเดี๋ยวบอสก็ด่าเอาหรอก
เรียบร้อยเรียบร้อย
อุ๊ย
เตรียมนะครับเปิดใช้งานระบบรักษาความปลอดภัยของร้านค้า
มีอะไรอะไรเอ่ยอะ
กดแล้ว alright it's time
เออ นี่ ไง เห็นไหม เห็นไหม บอสชมแล้ว เฮ้ย เฮ้ย บอกอะไรอะ
ได้เวลาไปที่สนามอ๋อไปตรวจตรวจกล้องตรวจกล้อง
ไปที่ ไปที่ออฟฟิศ ไปตรวจกล้อง
กล้องแม่งอย่าง
ดูดิ
กล้องแม่งอย่างอย่างนิ่งอ่ะ
สวัสดี มีขโมยไหมเอ่ย?
เฮ้ยเฮ้ยกล้องมาแล้วว่ะ
ไปเช็กๆ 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 ดิ
เออกล้องมาแล้วกล้องมาแล้ว
ไหน ๆ ๆ ๆ มีขโมยเปล่า? เฮ้ย
เช็คสองแล้วเฮ้ย
อะไรอะ เฮ้ย อะไรอะ
อ๋อมีการระบาดของหนูที่นี่นะครับ เออไม่ไม่ต้องพูดก็บอกไม่ต้องพูดก็รู้
เฮ้ย แล้วเรา
อ๋อกำจัดหนูก่อนมา
กำจัด
ค้นหาและกำจัดหนู
ใช้อะไรไม้ตีไหม?
เออนี่เรียบร้อย ตีหนึ่ง เอออีกหนึ่ง
เฮ้ย มา ๆ ๆ ๆเออ
เออ
นี่แหละ
เรียบร้อยหมดเลยนะ
ไปหมดยัง
หรือว่า
ยังยัง
เอ้ยในห้องน้ำในห้องน้ำมีปะ
ยัง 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 ยัง
หืมไหนไหนไหนมันอยู่ไหน
มีไหมอะหนู หนู ไอ้หนูอยู่ไหน อยู่ อยู่ในร้านค้าเปล่า
หาไม่เอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเออเรียบร้อยเรียบร้อย
หมดยัง
อิว
เออ อะไร เอาบอสชมอีกแล้ว บอส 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 อะไรอะ ทำความสะอาด
อะไรวะเนี่ยกูเป็นยามหรือกูเป็นอะไรวะเนี่ยเออ
เอาไป เอาไป เอาไม้ถูไปขัดไป
ขัดอะไรก่อน
ขัด นี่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  เฮ้ย ตรงไหน ตรงไหนที่มันไม่สะอาด
บอสไหนครับบอสว่ามาดิ
ไม่มี เฮ้ย ข้างในนั่นน่ะ
อ๋อเจอเจอแล้ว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 
ข้างในนั่นน่ะ ข้างในนั่นน่ะ
อ๋ออิวทำไมพาลงทำอย่างเงี้ยมันคือน้ำอะไรวะ
ยี่ เยี่ยว <chuckles>
เขียวเชี่ยเหี้ย
เฮ้ย
เกิดอะไรกันขึ้นอ่ะ
เฮ้ย นี่นี่นี่ สวิตช์ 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 เฮ้ย อะไรวะ
เร็ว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 แล้วทำไมคุณไม่สับวะโอเค
เฮ้ย
โอเค
ตกใจเลย แม่ง ไม่ใช่มีผีอะไรนะ เออโอเคมา
เฮ้ยผมว่า ผมว่าคนหนึ่งมันต้อง
เฮ้ยเขาบอกว่าให้ไปเช็คที่น้ำ อุ้ย เชี่ยเอ้ย แม่งน่ากลัวชิบหายเลย <laughs>
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเช็คเองเดี๋ยวผมเช็คเองตรวจสอบนี่ตรวจสอบโอเคสะอาดสะอาด
มีอะไรไหม
ไม่เจอไม่เจอไม่มีใครมาซ่อนอยู่ในห้องน้ำ
มีไหม มีนะ
มีปะเช็คดูดิอันสุดท้ายละปั๊บตรวจสอบกล้องวงจรปิดครับไปไปไป
นี่มันจะมีอะไรวะเนี่ย เริ่มขนลุกแล้วเนี่ย มันไม่มีผีนะ
เฮ้ยมันเป็น The Mall Experience ครับอะไรได้อะที่จะเกิดขึ้น
เช็คดิเช็คดิ
ในการที่เราอยู่ในห้างตอนคนเดียว
เฮ้ย
เช็ครอบแรกเช็ครอบแรกสะอาดสดใสไม่มีอะไรเกิดขึ้น
รอบสองดิ
รอบสองเรียบร้อย
ไม่มีอะไร
รอบสาม
เฮ้ย
เอาแล้วค่ำคืนที่สอง
โอ้ my god
โอเค ต้อง repeat routine แบบเมื่อวานนะครับคือปิดร้านก่อน
โอเคไปปิดร้านปิดร้าน
เฮ้ยแยกกันปิดดิเดี๋ยวคนปิดเอ่อคนปิดฝั่งนี้เดี๋ยวผมปิดฝั่งนู้น
เออ มา หวังว่ามันจะไม่มีอะไรนะ
โอ้เข้าไม่ได้ด้วยว่ะเป็นรปภเขาห้ามเข้าร้านนั้นเนี่ย
ให้ตายเถอะ ไม่มีสิทธิพิเศษอะไรเลยเหรอ
เออ
มามามา โอ้โห เป็นรปภนี่มัน ชีวิตน่าเศร้ายิ่งนัก
ร้านเปล่าก็เข้าไม่ได้นะบอกไว้เลย
โอ้ สะอึกเลย
อะไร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 
สะอึกเลยสงสัยมีแววว่าจะเจอผีอะเนี่ย เอ้า ยังเหลืออะไรอีกอะ
นั่นสิ
เอ้ย ยังเหลืออีก
นี่ไงร้านเนี่ยที่ผมบอกว่าให้ปิดเนี่ย
เฮ้ย
เรียบร้อยครับ
เหลืออีก
ฮะ
ปะโถ
นั่นไงนั่นไงไม่เหลือแล้วกดอะลาม
เออ
มีบางอย่างที่เราต้องดูที่สำนักงานเหรอ
เออไป บอกว่าให้ไปดูที่อะไรนะ paper คืออะไรอะ
เกิดอะไรขึ้นอะ
paper มันมีอะไรอะ
เอกสารมีอะไร
อ๋อเซ็นให้ยามเซ็นเอกสารเนี่ยนะบ้าหรือเปล่า
รายงานไงรายงานต้องรายงานหัวหน้าเข้าใจเปล่า
อ้าวอะไรอะ
That was a lot of work I guess.
เขาบอกให้เช็คกล้องวงจรปิด
เช็คเลยเช็คเลย
เช็ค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 
เช็คดิเช็ค
เช็ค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 
โอเครอบหนึ่งไปแล้ว
เอไม่มีอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวผมกดรอบสองคุณกดรอบสามโอเครอบสองเรียบร้อยรอบสาม
ไปเออไม่มีอะไรนะ
เออ เรียบร้อย
มีอะไรนะ
เอาละตอนนี้ฉันก็สามารถหยุดชั่วคราวได้แล้วนะฉันว่าฉันอยากดูข่าวนะดูที่ไหนวะ
อ้าวเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
อะไรวะน่ะ
อะไรอ่ะเฮ้ยมี
อยู่ๆ
มีฆาตกรมีฆาตกรกำลังหนีออกจากคุกเอ้ย
ฆาตกรหลบหนีออกมาจากคุก ณตอนนี้เรายังไม่ทราบที่อยู่ของเขานะครับ
อะไรอ่ะเออแจ้งตำรวจ
ได้โปรดติดต่อตำรวจหากคุณเห็นเขาแล้วก็พยายามอยู่ให้ปลอดภัย
เฮ้ยเช็คเช็ค store
ไอ้ยา
เช็ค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 
ต้องไปเช็คห้องน้ำอ่ะรอบนี้ลื้อไปเลยอัวไม่ไปแล้ว
เช็คเช็ค เฮ้ยมันจะมีฆาตกรอะเด็กไอ้บ้าเอ้ยเฮ้ยผมไปเสี่ยงตายโอเค
ห้องแรก
ได้อยู่
ผ่าน
โอเค
สองผ่าน
โอเค
ไม่ใช่สองแล้วอันนี้มันจะห้องสุดท้ายแล้วเนี่ย
น่าจะเสียว
เออไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่แล้วไม่มีนะเฮ้ย
ใครโทรมาวะ
ใครเรียก
ใครโทรมา
เฮ้ยใครเรียกเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยไอไปที่ออฟฟิศดิ
โอ้ยโอ้ย
ออฟฟิศอะไรวะ
มีคนโทรมามีคนโทรมา
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
อะไรกันวะ
เฮ้ย
What what was that
เฮ้ยผมเริ่มเริ่มกลัวแล้ววะเนี่ย <laughs> เริ่มกลัวแล้วเนี่ย
Right มันบอกให้เราอย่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 าย้ายกล่องย้ายกล่องไปที่สำนักงาน
กองไหนวะ
มันคือ กล่องกล่องเออนั่นแหละกล่องไหนวะอ๋อกล่องนี้กล่องนี้
กอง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 
โอเค
โอเคมา
โอเค
หวังว่าคงจะไม่เจอฆาตกรนะเออมันคือพัสดุ
โอเค
ดูอะไรวะไอไอบอสเนี่ยแม่งก็คิดจะจ้างคุ้มเลยเหรอแล้วเมื่อกี้เป็นเสียงอะไรวะ
น่ากลัวมาก
เช็ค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 
เช็คดิ
เช็ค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 
รอบรอบแรกเรียบร้อย
ไม่มีนะ ไม่มี
รอบสองไม่มีกำลังเช็ครอบสามอยู่
มีไหม
ไอ้ยา
อุ้ย อุ้ย
ค่ำคืนที่สาม
ไม่มีฆาตกรว่ะ ไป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 ปิดปิดห้างปิดห้าง
ปิดร้านปิดร้านเดี๋ยวผมปิดฝั่งนู้นคุณปิดฝั่งนี้เหมือนเดิม
ปิดห้างปิดห้าง ปิดห้าง เออหวังว่าวันนี้จะไม่มีฆาตกรนะ
อืมเกมฆาตกรมันจะไม่มีฆาตกรได้ยังไง
หวาดเสียวชะมัด กลัวไอ้แม่งมันจะซ่อนในห้องน้ำเนี่ยประเด็น
เอ้ยปิดยังวะเมื่อกี้โอเคปิดแล้ว
ปิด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 เอ้ยแหละ ไปปิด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 เอ้ยแหละ
เดี๋ยวผมปิดเอง
ไปปิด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 
ไปเตรียมกด alarm เลยไป
ไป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 กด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 
เอากดกดกด
เออ นั่นแหละกดแล้ว
เออเช็ค ซี ซี ที วี
ไปไปเช็ค
แม่งต้องเช็คทุกวันเลยเหรอวะเป็นรปภ
เออต้องเช็คดิ
เป็น security guard นี่ต้องเช็คหน้าจอตลอดเลยเหรอวะ
ต้องเช็คดิ เอออุ้ยไม่มีอะไรนะ
เรียบร้อยเรียบร้อยผ่านผ่านผ่าน
เอ๊ะไม่มีอะไร
เออ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เออ เฮ้ย ออกไปดูดิ
เฮ้ยมันต้องตรวจสอบนั่นอีกแล้วอ่ะ
ไอ้นี่มันน่าหวาดเสียวอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยฆาตกรมา อ้าวไม่
แจ้งตำรวจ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 
ไปแจ้งตำรวจไปแจ้งตำรวจ
แจ้ง แจ้งแล้วแจ้งแล้ว แจ้งแล้ว
ปิดประตูปิดประตู
ปิด อะไรวะเนี่ย
นี่ครับ มีฆาตกร
ไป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 
อยู่ในห้างกับผม ดูกล้องดูกล้อง
ดูกล้องดูกล้อง อะไรอ่ะ คืออะไรวะเมื่อกี้ เฮ้ยไม่มีอะไรนะ อุ้ยสะดุ้งเลย อุ้ย
คืนที่สี่เดี๋ยวมึงมึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือมึงรอดจากคืนที่สามก่อนได้ยังไงเนี่ย
เฮ้ยเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ เมื่อกี้คืออะไรวะ ฆาตกรหรือว่าผีวะ
จะกดเปิดประตูแล้วนะ
เปิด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  เฮ้ยเพราะว่าเราต้องไอ้นี่เราต้องไปปิดไอ้นี่ไงปิด ปิด ปิดห้าง อุ้ย
ปิดห้างอะนะ มืดขนาดนี้อะนะ
เออ ไปปิดห้าง
แล้วคือแบบผมต้องมาปิดฝั่งนี้อะนะ อะไรวะ
<laughs> มันอาจจะอยู่ฝั่งนี้ก็ได้เปล่า
ครั้งล่าสุดที่เห็นแม่งก็ออกมาจากห้องน้ำไหม ไอ้เหี้ยอ๋อ ไม่ไม่ไม่โอ้ย
เฮ้ย
เสียว
ขนลุก แล้วไฟมันไม่เปิดเหรอวะเปิดไฟดิ
จะเปิดยังไงอ่ะ เปิดไงเปิดไงก่อนเปิดไม่ได้โว้ย
เอาเวไม่ให้เปิดด้วย เปิดไม่ได้ด้วยว่ะ หมดยัง
หมด
เราเราปิดประตูหมดยัง
หมดหมดแล้วมั้งเดี๋ยวเช็คก่อน
ยังเฮ้ย
แล้วทำไมคุณไม่ไปปิดไอ้ตรงนี้วะฮะฮะฮะ
เหลือเหลือไหน โอเคปิด
กูกดแหละ
เรียบร้อย
วิ่งวิ่งวิ่ง ปิดประตูแม่ง
อะไรอ่ะ ไปไปไปเช็ดเฮ้ยไอ้บ้าเลย
<laughs>
ไอ้บ้าเอ้ยแม่งเอ้ย เช็ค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 
เช็คเช็คเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเช็คอะคุณไปปิดประตูก่อน เพื่อความปลอดภัย
<chuckles> แม่งเอ้ยเป็นรปภเสือกปอดแหกอันนั้น ไปเช็ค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 
แล้วรปภมันเป็นซูเปอร์ฮีโร่ไงวะรปภตายไม่เป็นเหรอ
เฮ้ย
อะไรวะ
Kill the killer บ้าหรือเปล่าเฮ้ยเรามีปืน
อ๋อ
เรามีปืน
เอามาละ
ไป ไป
เปิดไหม
เปิดประตูเปิดเปิด
เปิดเลย ลุยลุย มองไม่เห็นว่ะ เฮ้ย
เฮ้ยยิงยิงยิงเอาหัว
เอ้ย เออเออเออ เออ คุณฆ่าเขาเขาตายแล้ว
คือคุณชนะ แต่ผมแพ้
เยี่ยม เยี่ยมครับ ผมฆ่าเราเอ้ยผมฆ่าเราพอว่ะเปล่า ผมผมฆ่าเขาได้ครับ
ผม
อืมเรียบร้อย
แต่ ผมตาย อะ
ฮะ
แล้วผมมาอยู่แมปไหนไม่รู้เนี่ย
ก็คนมันโหดอะครับ คนมันโหดอะครับ
โอ้ย เจ๊งให้ตายเถอะ อะไรวะเนี่ย เศร้า ไป เศร้าผมตาย <chuckles>
<laughs>
โอเคตามนั้น
โอเคครับหากท่านผู้ชมชอบนะครับผมฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมแล้วก็เอาไว้หากว่ามีเกมไหนอยากให้ลองเล่นนะครับส่งมาเลยเดี๋ยวคุณอิริโตน่าเขาจัดให้ แล้วก็เจอกันใหม่อีกครั้งครับผมบ๊ายบาย